Thank you อะไรคะ
Thank you, teacher.
อะไรอีก สวัสดีคุณแม่เหรอ ว่ายังไงคะ
แม่คิดก่อน
อ่ะ คิดสิ คิดสิ เมื่อกี้หนูพูดว่ายังไง หึ ยังมัมมี่น่ะ มัมมี่น่ะ หนูว่ายังไงมัมมี่เมื่อกี้ หึ มินเนี่ยน เร็วๆ คุณครูสอนอะไรคะวันนี้
คุณครูสอนเรื่องดอก flower
Flower อ่ะ flower มีอะไรบ้าง
มีดอกไม้สีชมพู สีเหลือง
แล้วยังไงอีก แล้วก็ แล้วยังไงอีก แล้วยังไงอีกลูก แล้วยังไงอีก
หนูพูดแค่นี้
เอ๊ะ ทำไมหนูพูดแค่นี้ล่ะลูก
แม่ น้องหิวขนมค่ะ